บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เรามาเตรียมพร้อมรับเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึง ด้วยการอ่านกุรอานทบทวนในซูเราะห์ที่ 2 อัล-บะกอเราะฮฺ อายะที่ 183 ถึง 187 ที่กล่าวถึงการถือศีลอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นอายะที่ 186 ซูเราะห์ที่ 2 อัล-บะกอเราะฮฺ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะที่ 186 อายะที่ 186
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
คำแปล และถ้าบ่าวของฉันถามเจ้าเกี่ยวกับฉัน จงบอกพวกเขาว่า ฉันอยู่ใกล้พวกเขา ฉันตอบการวิงวอนของผู้วิงวอนขอ เมื่อเขาวิงวอนขอต่อฉัน ดังนั้น จงให้พวกเขาตอบคำเรียกร้องของฉัน และศรัทธาในฉัน ทั้งนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ในหนทางที่ถูก อธิบายเพิ่มเติมที่ 188 ของประโยคที่ว่า และถ้าบ่าวของฉันถามเจ้าเกี่ยวกับฉัน จงบอกพวกเขาว่า ฉันอยู่ใกล้พวกเขา ฉันตอบการวิงวอนของผู้วิงวอนขอ เมื่อเขาวิงวอนขอต่อฉัน ดังนั้นจงให้พวกเขาตอบคำเรียกร้องของฉัน และศรัทธาในฉัน อธิบายว่า หมายความว่า ถึงแม้เจ้าจะไม่สามารถมองเห็นฉัน และสัมผัสฉันได้ด้วยประสาทสัมผัสของเจ้า เจ้าก็ต้องไม่คิดว่าฉันอยู่ห่างจากเจ้า มิได้ ฉันอยู่ใกล้กับบ่าวทุกคนของฉัน จนเขาสามารถวิงวอนขอความช่วยเหลือจากฉันได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ฉันอยู่ใกล้จนฉันได้ยินและตอบรับแม้กระทั่งการร้องขอที่ไม่ได้ถูกกล่าวออกมาเป็นถ้อยคำ แต่ว่าทำออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ สำหรับบรรดาเทพเจ้าจอมปลอม ที่พวกเจ้าสร้างขึ้นมาจากความโง่เขลาของพวกเจ้านั้น พวกเจ้าจะต้องไปหาพวกมัน แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ยิน และไม่ตอบรับคำวิงวอนของพวกเจ้า แต่นี่ ฉัน ผู้มีอำนาจสูงสุด ผู้ปกครองจักรวาลอันไร้ขอบเขต และผู้เป็นเจ้าของอำนาจทั้งหมดอยู่ใกล้เจ้า ได้ยินเจ้า และตอบรับคำร้องขอของเจ้า จนเจ้าไม่ต้องไปขอใครจากที่ไหนมาเป็นสื่อกลางในการช่วยวิงวอนขอ ไม่ว่าเวลาใดก็ตามที่เจ้าต้องการ ดังนั้น เจ้าจงปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความโง่เขลา ที่ต้องไปวิ่งไล่ตามเทพเจ้าจอมปลอมเหล่านั้น และหันมายอมรับการเชิญชวนของฉัน และหันมายังฉัน วางใจในฉัน ยอมจำนนต่อฉัน และเป็นบ่าวของฉัน อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 189 ของประโยคที่ว่า ทั้งนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ในหนทางที่ถูก อรรถาธิบายว่า นั่นคือ พวกเขาจะได้เรียนรู้ความจริงนี้จากเจ้า และจะยอมรับทัศนคติที่ถูกต้อง ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีแก่พวกเขาเอง จบอายะที่ 186 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุล อาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 144 ถึง 145 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ